สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที ฉบับพิเศษสรุปข่าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมอิฐปารินทร์น้องมิวสิกและมิสมูวี่พลอยปะทองครับ
ถูกต้องค่ะมิสมูฟี่มายืนอยู่ตรงนี้ทั้งทีนะคะ รับรองว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ชมประมวลภาพที่สุดแห่งแวดวงภาพยนตร์ทั้งไทยและก็ต่างประเทศแบบเต็มอิ่มครบรสแน่นอนค่ะ
แล้วปีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นปีทองของภาพยนตร์ไทยเรียงคิวเข้าฉายพรึบพรับคึกคักมาตั้งแต่ต้นปีครบทุกแนวไปเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยเฉพาะช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีเนี่ยเรียกได้ว่าแย่งกันทุบสถิติรายวันกันเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องค่ะก็เห็นแล้วชื่นใจนะคะ หลังวงการภาพยนตร์ไทยซบเซามาหลายปีจากพิษโควิด สิบเก้า ค่ะ comeback มาปีนี้เนี่ยกระแสแรงจริงๆค่ะ เพราะว่ามีหนังไทยเข้าฉายเยอะที่สุดในรอบ แปด ปีเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ได้รับความนิยมค่ะ หลายๆคนนะคะก็หวนมาตีตั๋วควงกันเข้าโรง เพื่อชมภาพยนตร์บนจอกว้างอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเราไปประมวลภาพกันกับที่สุดแห่งปีสองพันยี่สิบสามของภาพยนตร์ไทยค่ะ
ที่สุดแห่งปีสองพันยี่สิบสามของภาพยนตร์ไทยครับ
พูดได้เต็มปากว่าปี สองพันยี่สิบสาม หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีทองของวงการภาพยนตร์ไทย ได้รับความสนใจจากเหล่า Movie Lover เป็นอย่างมาก มีภาพยนตร์เรียงคิวเข้าฉายมากที่สุดในรอบ แปด ปี ถึง หกสิบสาม เรื่อง เป็นรองแค่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ทำเอาไว้ หกสิบห้า เรื่องเท่านั้น และยังเต็มไปด้วยหนังดีระดับสร้างปรากฏการณ์ตั้งแต่ต้นปียันปลายปี แถมยังติดปีกบินลัดฟ้าโกอินเตอร์กันเป็นว่าเล่น โดยเฉพาะแนว horror ที่เข้าฉายมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งมากถึง สิบสาม เรื่องแซงแนว comedy ที่เคยทำสถิติได้รับความนิยมสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเรายังได้เห็นพัฒนาการของหนังไทยที่มีชั้นเชิงมากกว่าหนังผีตลกอย่างที่เคยโดนสบประมาทมานับ สิบ ปีทำให้ภาพยนตร์แนว comedy โรแมนติกดราม่าและสยองขวัญทุบสถิติกันเป็นว่าเล่นและที่สุดแห่งภาพยนตร์ไทยแนวนี้ก็ต้องยกธงชัยให้กับหนังที่สร้างปรากฏการณ์ fever อย่างสัปเหร่อภาพยนตร์ฝีมือคนไทยแห่งจักรวาลไทยบ้านผลงานการกำกับของต้องเตทิติศรีนวลสร้างกระแสร้อนแรงและถูกพูดถึงตั้งแต่วันแรกที่เข้าฉายหลังใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมืองสร้างจักรวาลหนังจังหวะอีสานในแบบของตนเองจนโดดเด่นกับเรื่องราวความผูกพันของทั้งคนรักและคนในครอบครัวจากการจากลาด้วยความตายที่ถูกถ่ายทอดผ่านทางพิธีกรรมและความเชื่อของชาวอีสานแฝงไปด้วยข้อคิดและยิ่งได้พลังเพลงประกอบภาพยนตร์ยื้อของศิลปินปรีชาปัดภัยที่กวาดยอดวิวไปกว่า หกสิบ ล้านครั้งยิ่งทำให้คอหนังอยากตีตั๋วเข้าไปพิสูจน์ความเศร้าและความสนุกต่อเนื่องหลายคนดูซ้ำมากกว่า หก รอบหลายที่ถึงขั้นต้องเปิดรอบฉายช่วงกลางดึกส่งให้หนังบ้านๆทุนสร้างหลักสิบล้านขึ้นแทนเจ้าของสถิติมากมายกวาดรายได้ หนึ่งร้อย ล้านภายใน ห้า วันและกำลังทะยาน
ยามมีคนตายก็สุดท้ายแล้วล่ะ
สู่แปดร้อยล้านขึ้นแท่นเป็นหนังไทยที่ทำเงินสูงสุดในรอบ
เขาคือ เอามึงรู้ติว่าเขาสิตายยาม
สิบปีจ่อลุ้นบัลลังก์หนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลที่ตอนนี้ยังเป็นของพี่มากพระโขนงในปี
มันฆ่าเขาได้แค่ครั้งเดียวนั่นเดะ แต่ความฮักนี่
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ทำไปได้ หนึ่งพัน ล้าน
ไม่เพียงกระแสความนิยมในไทยจะเปรี้ยงปร้าง ยังก้าวกระโดดไปโกอินเตอร์ โดยกำลังเดินทางไกลไปสร้างปรากฏการณ์ใหม่สู่สายตาผู้ชมใน เก้า ประเทศทั่วเอเชีย ทั้งญี่ปุ่น สิงคโปร์ ไต้หวัน มาเลเซีย เมียนมา เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และกัมพูชา กระแสของภาพยนตร์เรื่องนี้ยังทำให้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเหมาโรงหนังเข้าไปชม ตั้งเป้าต่อยอดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ดึงรายได้เข้าประเทศอีกด้วย
ครั้งเดียวเองเดะ แต่ความรักนี่มันฆ่าเราไปเรื่อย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  จนกว่าเราสิตายพู้นเดะอ้าย
ไม่เข้า
การก็คือจะย้อนไปเมื่อประมาณห้าสิบกว่าปีก่อน
ไล่ตามมาด้วยธี่หยดเจ้าของสถิติหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดสามสิบเก้าล้านบาทหลังเข้าฉายเพียงหนึ่งวัน
นายแย้มอ่ะเขาก็พึมพำเสียงเขาพูดแบบในวลีแปลกๆนี้จบเขาก็หันกลับมามองแม่ผมแล้วก็ยิ้มครับ
และยังเป็นภาพยนตร์ไทยที่ทำเงินไวที่สุดแห่งปีด้วยสถิติหนึ่งร้อยล้านภายในสามวันภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ฉายในระบบ
ลางสังหรณ์ของของแม่บอกเลยว่าคนที่นั่งบนเตียงอ่ะไม่ใช่น้องกูอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่น้อง
ไอแม็กซ์ ดี เอ็มอาร์ที่มียอดผู้ชมเปิดตัวสูงกว่าหนังฮอลลีวูดทุกเรื่องที่เข้าฉายในปีนี้ที่กำลังทะยานสู่ห้าร้อย
ขอหลวงพ่อคุ้มครองครอบครัวเรา อย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้ สิ่งชั่วร้ายอย่าเข้ามาก้ำกลายด้วย
ล้านบาท ขึ้นแท่นเป็นหนังไทยที่มีรายได้สูงสุดอันดับที่ สี่ รองจากพี่มากพระโขนง สัปเหร่อ และ I Fine Thank You Love You ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟัง
และที่สุดแห่งภาพยนตร์ไทยย้อนยุคแนวสืบสวนสอบสวนเขย่าวขวัญก็ต้องยกให้แมนสรวง จากค่าย Be On Cloud ที่ได้รับคำชมเป็นอย่างมากในความวิจิตรตระการตาของ production design กำกับการแสดง บทภาพยนตร์ที่นำเสนอขนบธรรมเนียมความเป็นอยู่ของไทยในอดีตกาล รวมทั้งฝีมือการแสดงของนักแสดงคู่จิ้น ไมค์และอโป ได้ส่งให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ มียอดจองตั๋วล่วงหน้ามากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีของวงการภาพยนตร์ไทย และถูกนำไปฉายเปิดตัวในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติคานส์ สองพันยี่สิบสาม Cannes Film Festival หลายประเทศซื้อลิขสิทธิ์ไปฉาย และล่าสุดยังเตรียมโกอินเตอร์เข้าฉายใน สี่ ประเทศ ทั้งจาการ์ตา ไทเป ฮ่องกง และสิงคโปร์ ขณะที่ภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าอาชญากรรมก็มีให้ชมทั้งหมด เก้า เรื่องเลยนะคะ คุณอิฐคุณมิวคะ และที่สุดแห่งภาพยนตร์แนวนี้เนี่ยก็ต้องยกให้ภาพยนตร์ตีแผ่สะท้อนปัญหาสังคมภาคต่อ เรื่องโฟคิงสองนั่นเองค่ะ
โฟคิงสองค่ะ
เพราะทั้งสร้างปรากฏการณ์เสียงวิพากษ์วิจารณ์และความฮือฮา แต่สุดท้ายก็ฝ่ากระแสดราม่ามากมาย ขึ้นแทนเป็นภาพยนตร์ไทยที่โกยรายได้ทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน หลังเข้าฉายได้เพียง เจ็ด วัน กลายเป็นภาพยนตร์ที่เรียกน้ำตาจากผู้ชมมากที่สุดแห่งปี และคาดว่าจะทำลายสถิติรายได้ภาคแรกที่ทำไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ไปได้อย่างดุเดือด เพราะทุกแรงกระทำมีผลลัพธ์เสมอ ส่วนหนังแอคชั่นผจญภัยก็ต้องติดธงให้กับหนังแอคชั่นสงครามปิดไตรภาคขุนพันสามภาพยนตร์ที่ขึ้นแท่นเป็นหนังไทยเรื่องแรกของปีกระต่ายที่ทำรายได้ทะลุหนึ่งร้อยล้านสมศักดิ์ศรีเลือดนักสู้ไทย
ถ้าพวกมันเป็นผี ผมจะเป็นยมบาล
สำหรับแนว comedy ในปีนี้มีให้ชมถึง สิบ เรื่อง และที่สุดแห่งภาพยนตร์ไทยแนวนี้ก็ต้องมอบมงให้กับภาพยนตร์ฮาม่า Long Live Love ที่ปังเกินคาด จากกระแสปากต่อปาก มีผู้เข้าชมจนแน่นโรงทุกวัน ขึ้นแท่นเป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดในสัปดาห์ที่ สาม ของบรรดาหนังไทยในปีนี้โกยรายได้ทุกรอบฉายไปได้เกือบ เก้าสิบ ล้าน และยังไปสร้างปรากฏการณ์ในต่างประเทศ เป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องเดียวที่ได้รับเลือกเข้าฉายในเทศกาลภาพยนตร์ China Golden Lotus Awards Film Festival สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองเซี่ยเหมินประเทศจีนค่ะ
ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนแม้เพียงใจฉัน
เก็บอะไรเราเฮียพูดอะไรวะ
ฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย
ส่วนหนังรักโรแมนติกแนวผสมผสานนะครับ ดราม่า comedy ไซไฟสยองขวัญ แม้จะเข้าฉายถึง เจ็ด เรื่อง แต่ก็ถือว่าเข้าวิน ติด top five ต้องยกให้เป็นเรื่อง
ใช่ค่ะหนังรัก feel good ค่ะ ในธีมไซไฟสุดล้ำนะคะ เรื่องแรกจากรั้วบ้าน จี ดี เอช เธอกับฉันกับฉันค่ะ กับรักแรกของฝาแฝดและการเติบโตในยุค วาย ทู เค ที่นอกจากจะโกยรายได้ทั่วประเทศไปกว่า หกสิบ ล้านบาท ยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน สิบสาม ภาพยนตร์เข้าชิงรางวัลในสาย Competition ในเทศกาลหนังโอซาก้า Asian Film Festival สองพันยี่สิบสาม และได้ไปฉายที่อิตาลี รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวและกัมพูชาด้วย
ใครๆก็ชอบมึงมากกว่ากูอะ กูไม่ทิ้งมึงหรอก กูสัญญา
ส่วนหนังดราม่าปีนี้ดูเหมือนจะอาการหนักหน่อยๆ นอกจากจะเข้าฉายน้อยที่สุดมีเพียง สาม เรื่องแล้ว ยังทำรายได้รวมทั่วประเทศไปได้แบบปาดเหงื่อ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเข้าฉายชนโรงกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ อย่างเช่นเพื่อนไม่สนิทจากค่ายหนังใหญ่ จี ดี เอช ที่กลายเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด หนังที่ทำรายได้น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ จี ดี เอช จบสัปดาห์ที่ สี่ ทำรายได้รวมไปได้เพียง สิบสี่ ล้านกว่าๆเท่านั้น
รู้ว่าคนอย่างมึงอ่ะมึงต้องทำอะไรเจ๋งๆแน่นอน แล้วกูจะรอดูนะเว้ย
And action!
และนาค แปด เรื่องเล่าจากชาวบ้าน ความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค ที่ทำเอาผู้กำกับหน้าใหม่ทั้ง แปด ถึงกับกุมขมับ กับรายได้เพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
ท่านรู้หรือ
ต้องยอมรับนะครับว่าพฤติกรรมของคนดูที่เปลี่ยนไปบวกกับไอเดียสร้างสรรค์ของค่ายหนังเล็กๆ เป็นเสมือนตัวเร่งชั้นดีให้กับค่ายหนังเล็กๆเนี่ยมีพื้นที่ยืนในอุตสาหกรรมหนังไทยมากขึ้น และทำให้ค่ายหนังใหญ่เอง ต้องปรับตัวขนาดใหญ่ท่ามกลางความท้าทายของอุตสาหกรรมที่ไม่มีอะไรง่ายอีกต่อไปแล้วครับ
ถูกต้องค่ะพี่อิดก็จากที่พลอยสังเกตมาทุกๆปีนะคะ หนังที่ได้รับความนิยมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแนว comedy ค่ะ แต่ว่าคนดูเนี่ยก็จะไม่ค่อยคาดหวังไงคะกับแนวแอคชั่นสยองขวัญหรือว่าหนังผีแบบไทยๆนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยกลับพบว่าหนังแนวสยองขวัญที่ไปเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตผู้คนในท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของซอฟต์พาวเวอร์มาผสมผสานกลับได้รับความนิยมมากกว่า แล้วก็หลายค่ายเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าสัปเหร่อเนี่ยจะไปหยุดที่เท่าไหร่แซงพี่มากได้หรือไม่กับช่วงโค้งสุดท้ายที่เหลืออีกไม่กี่วันนะคะ
ค่ะ และภาพรวมในภาพยนตร์ต่างประเทศนะคะ ก็มีให้เลือกหลายแนวเลยค่ะ เรียกได้ว่าปังๆทุกเรื่องเลย แล้วก็โกยรายได้ไปได้มากที่สุดนะคะ ปีนี้เนี่ยเข้าฉายคึกคักพอสมควรเลยนะคะพี่มิว แต่ที่จะเห็นโกยรายได้ไปได้มากที่สุดทะยานขึ้นเป็นที่สุดแห่งภาพยนตร์ต่างประเทศที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลเนี่ยเรียกว่าเกินคาดใครหลายๆคนอยู่เหมือนกันค่ะ
Maybe this is the end.
ภาพยนตร์จากต่างประเทศทั้งจากฝั่งฮอลลีวูดอย่างอเมริกา ยุโรป รวมถึงภาพยนตร์จากฝั่งเอเชีย ปีนี้เข้าฉายให้คอหนังได้ชมกันมากกว่า สามร้อย เรื่อง และที่ครองแชมป์ยังเป็นภาพยนตร์จากฝั่งฮอลลีวูดเจ้าเดิม มีมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เรื่อง รองลงมาก็เป็นภาพยนตร์จากแดนอาทิตย์อุทัยประเทศญี่ปุ่น เก้าสิบ เรื่อง ตามมาด้วยภาพยนตร์จากแดนโสมเกาหลีใต้ สามสิบห้า เรื่อง ส่วนฝั่งบอลิวูดมีไม่ถึง ยี่สิบ เรื่อง และอาจจะดูไม่หวือหวาเท่าปีที่แล้วโดยภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์ในจักรวาลภาพยนตร์มาเวล โซนี่ และ ดี ซี ปีนี้ก็มีเข้าฉายได้ชมกันถึง สิบเอ็ด เรื่อง แต่ก็ต้องหลีกทางให้กับภาพยนตร์ที่มาแรงแซงทางโค้ง ทะยานขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้สำเร็จ เป็นที่สุดของภาพยนตร์ต่างประเทศทำเงินสูงสุด อย่างบาร์บี้ฉบับคนแสดงของค่ายแมทเทิลขึ้นแท่นหนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลของ Warner Brothers หลังกวาดรายได้อย่างถล่มทลายไปกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท แถมยังโค่นแชมป์เก่าอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคสุดท้าย Harry Potter and the Deathly Hallows Part ทู ได้สำเร็จ กลายเป็นภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดตลอดกาลอันดับที่ สิบห้า และเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในทศวรรษอีกด้วย
Ideas live forever.
ส่วนอันดับ สอง ตกเป็นของหนังแอนิเมชันผจญภัย The Super Mario Bros. Movie ที่โกยรายได้ไป หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นแท่นแอนิเมชันทำเงินสูงสุดอันดับ สอง ตามหลังแค่ Frozen ทู ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ทำรายได้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ
แล้วหนังไทยฟอร์มยักษ์ถูกใจคนรักความเร็วอย่าง Fast สิบล่ะคะ ปีนี้เนี่ยรายได้เร็วทะลุไมล์สมชื่อไหมคะคุณพลอย
ก็ไม่แย่นะคะพี่มิวแต่ก็ไม่เท่ากับภาคที่ เจ็ด ที่ทำรายได้ทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ แล้วก็เป็นภาคที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกค่ะ ซึ่งภาคนี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่ ห้า นะคะ โกยไปเบาๆ เจ็ดร้อยสี่ ล้านดอลลาร์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นหนังที่ได้รับความนิยมอยู่ค่ะ
แต่ก็ที่แปลกใจนะครับ เห็นจะเป็นหนังทอมครูซครับที่กลับกลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตก
อ่า
ก็ยังไงไปดูกันนะครับ
ที่บอกว่ากลับกลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตก ก็เพราะว่าภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ Mission Impossible Dead Reckoning Part วัน ของทอมครูซโกยรายได้ไปได้เพียง ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างที่สูงเกือบ สามร้อย ล้านดอลลาร์ทำให้อันดับตกไปอยู่ที่ แปด ของรายได้รวมภาพยนตร์ทั่วโลก และที่สุดของภาพยนตร์คอนเสิร์ตในปีนี้ ก็ต้องมอบมงให้ศิลปินขวัญใจคนทั้งโลก อย่าง Taylor Swift ที่เพิ่งได้รับยกย่องจากนิตยสาร Time ให้เป็นบุคคลแห่งปี สองพันยี่สิบสาม กับบันทึกการแสดงคอนเสิร์ต Taylor Swift The Eras Tour ที่ทำลายสถิติภาพยนตร์คอนเสิร์ตรายได้สูงสุดตลอดกาลด้วยการทำเงินจากการฉายรอบโลกกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่คอนเสิร์ต Eras Tour ขึ้นแท่นคอนเสิร์ตที่ทำรายได้ทะลุพันล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรกของโลก นับเป็นปีทองของซุปตาสาวฮอตปากแดงคนนี้อย่างแท้จริง
เต็มอิ่มจุใจกับที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ของภาพยนตร์ไทยและต่างประเทศไปแล้ว พรุ่งนี้เอาใจคอเพลงกันบ้างครับ กับที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ของคอนเสิร์ตและเทศกาลดนตรี พร้อมกับสาวเสียงเพลง
ได้เลยค่ะ พรุ่งนี้นะคะจะมัดรวมช่วงเวลาแห่งความสุขความสนุกตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาฝากกันแน่นอนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณชุดสวยๆ ของพวกเราทั้งสองคนนะคะ จากธนัชชาธาราฉัตรนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาการออกแบบแฟชั่น และสินค้าไลฟ์สไตล์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ สวยสะดุดตามาก ๆ เลย ส่วนตอนนี้เราสามคนขอลาไปพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่
สวัสดี
ดีครับ
ะ
สวัสดีครับ ตู่ภพธรนะครับ สวัสดีชาว เอ็น บี ที ทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้ชมของ เอ็น บี ที ด้วยนะครับ อยากจะขออวยพรปีใหม่แล้วกันนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อะไรที่คิดอยากจะเริ่มต้นใหม่ ในปีนี้ขอให้ทำสำเร็จกันทุกคนเลยนะครับ Happy New Year ครับ